ก็ขอสวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ชีวิต ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะผมได้เทศนา เกี่ยวกับ พระธรรมเอเฟซัสตลอดทั้งเล่มนะครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามาถึง บทสุดท้ายบทที่หกเราได้พูดถึงว่า ชีวิตของเราทำอย่างไรจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าใช่ไหมครับ อาจารย์เปาโลนะครับท่านเป็นผู้เขียนจดหมายเอเฟซัสนะครับท่านไปที่เมืองเอเฟซัสสองครั้งนะครับนะครับผ่านไปแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ สามปีในปีสี่เจ็ดแล้วก็ถึงปี ห้าสองก่อน ตอนคศนะครับ ปีสี่เจ็ดแล้วก็ถึงปีห้าสองประมาณสามปีประกาศข่าวประเสริฐนะครับแล้วก็มีผู้คนมาเชื่อแล้วก็ทำให้หลายคนขาดรายได้นะครับเมื่อคนมาเชื่อพระเจ้านั้นคนที่ทำรูปเคารพขายเนี่ยโอ้ขายไม่ได้เลยนะก็เลยไม่ได้แล้วต้องจัดการอาจารย์เปาโลนะครับเปาโลประกาศนำคนมาเชื่อพระเจ้าหมดนี้กิจการของฉันเจ๊งแน่ๆนะครับก็เลยหาเรื่องจัดการเปาโลนะครับอาจารย์เปาโลก็ต้องออกจากเมืองเอเฟซัสนะครับแล้วก็ ท่านก็ สุดท้ายท่านก็ถูกจับไปที่ กรุงโรมนะครับเมื่อไปถึงกรุงโรมนั้นนะครับท่านก็เลยเขียนจดหมายนะครับคิดถึงพี่น้องที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าว่าเราจะทำอย่างไรจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยทำอย่างไรจะให้พระเจ้ายิ้มในชีวิตเรานี่คืองานที่สำคัญในเอเฟซัสบทที่ห้านะครับข้อที่สี่แล้วก็ ข้อที่สิบและข้อที่สิบเจ็ดว่าพี่น้องจงพิสูจน์ดูว่าทำอย่างไรจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ทำอย่างไรเราถึงจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้า นะครับเพราะว่าอาจารย์เปาโลรู้แล้วว่าหน้าที่ของเราในหน้าที่ของการเป็นมนุษย์พระเจ้าสร้างเราเพื่อที่อะไรครับเพื่อเราจะทำให้พระเจ้า ยิ้มเพื่อจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยฮาเลลูยา นะครับบอกข้างๆว่าทำให้พระเจ้าพอพระทัย เอเมน นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า ถ้าเราทำให้พระเจ้าเสียพระทัยนะครับเราจะขาดพระพรของพระเจ้านะครับแล้วเราจะถูกตีสอนเราเราอยากรับพระพรหรืออยากถูกตีครับ รับพระพรโอ้ท่านฉลาดมากๆเลยนะครับผมก็เหมือนกันผมอยากรับพระพรของพระเจ้านะครับฉะนั้นคนที่จะรับพระพรของพระเจ้าคือคนที่ทำให้พระเจ้า พอพระทัยมาดูอาจารย์เปาโลจึงเขียนจดหมายว่าพี่น้องเอเฟซัส ถ้าท่านอยากให้พระเจ้าพอพระทัยอยากให้พระเจ้ายิ้มให้ท่านจะต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้ง ทั้งชุดยุทธภัณฑ์มีกี่อย่างครับ หกอย่างปีที่แล้วนะครับสวมหรือยังครับ สวมแล้วนะครับความจริงคาด ความชอบธรรม โอ้ทับซวงรองเท้า ข่าวประเสริฐ โลแล้วก็ หมวกแล้วก็ ดาบนะครับเราต้องมีหกอย่างหกอย่างนี้สู้มารได้ไหมครับ ได้ไหม อุ้ยสู้มารได้แค่ดาบแล้วก็ น่าจะได้นะส่วนใหญ่แล้วโล่เอาไว้ดับอะไรนะ ศรของพญามารมันยิงมา เราก็ต้องยก โล่ขึ้นนะต้องจำนะครับเรามีอาวุธของเราถ้าเราไม่ใส่ยุทธภัณฑ์ของพระเจ้านี่เป็นการเปิดโอกาสให้มารโจมตีพระเยซูว่าอย่าให้โอกาสแก่ แก่มารจงต่อสู้กับมันแล้วมันจะ หนีไปนะครับอย่าให้โอกาสแก่มารนะ สามอย่างที่เราจะต้องทำนะครับพระเจ้าจะพอพระทัยเราต้องใส่ใจสามอย่างต่อไปนี้แล้วมารซาตานก็ต้องกลัวเราอย่างแน่นอนนะครับ ให้เราอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับใน เอเฟซัสบทที่หก ข้อสิบแปดข้อเดียวครับขอที่ประชุมยืนขึ้นและอ่านด้วยด้วยกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสาม อาเมนให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา วันนี้ลูก ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสถิตอยู่ท่ามกลางสถานนมัสการ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้เราเข้าใจ ข้อพระธรรมความล้ำลึกแห่งพระคำของพระเจ้า ให้คมยิ่งกว่าดาบสองคม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขออธิษฐานต่อพระองค์ว่าวันนี้ซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนไม่ขโมยพระวจนะไปขอให้พระวจนะที่ทั้งผู้เทศและผู้ฟังได้ยินนั้นตกลงในดินดีแห่งหัวใจของเราเกิดผล สามสิบเท่าหกสิบเท่าร้อยเท่าเป็นที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระเจ้าขออธิษฐานต่อพระองค์ขอขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเชิญพี่น้องนั่งนะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าเราสวมยุทธภัณฑ์ไม่พอสิ่งต่อไปนั่นก็คือว่าอาจารย์เปาโลว่าเราจะต้องอธิษฐานวิงวอน เป็นคำสั่งอาจารย์ว่าจงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างนะครับ คำว่าอธิษฐานวิงวอนนะครับ เป็นการใช้เวลาตั้งเวลาเฉพาะเจาะจงกับพระเจ้า การอธิษฐานวิงวอนไม่ใช่เป็นการอธิษฐานแบบทั่วทั่วไป ว่างเวลาไหนก็อธิษฐานสะดวกเวลาไหนก็อธิษฐานไม่ใช่อย่างนั้นการที่เป็นนักอธิษฐานวิงวอนคือตั้งเวลากับพระเจ้าว่าวันนี้เวลานี้ฉันจะมาอธิษฐานเผื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดวิงวอนต่อพระเจ้าจนกว่าพระเจ้าจะ จนกว่าพระเจ้าจะ จนกว่าพระเจ้าจะตอบจนกว่าพระเจ้าจะประทานให้เกิดผล ฉะนั้นการอธิษฐานวิงวอนมันต้องใช้วินัย การอธิษฐานวิงวอนต้องใช้ความตั้งใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรมาขัดขวาง หยุดเราไม่ได้เราต้องไป อธิษฐาน ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่าดาเนียลนะครับเราอ่านพระธรรมดาเนียลด้วยกันครับ เขาเป็นนักอธิษฐานวิงวอนและก็พระเจ้าได้ตอบเขาอย่างอัศจรรย์ แม้ว่า คนอิจฉาเขานะครับว่าเขานั้นโอ้โหเป็น คนยิวแต่มาอยู่ใน ต่างประเทศแล้วก็ได้เป็นใหญ่เป็นโต นะครับ ต้องการเขาต้องการกำจัดดาเนียลนะครับ โดยบอกว่าให้ดาเนียลว่าอย่าอธิษฐานถ้าอธิษฐาน ถูกทำลาย ต้องถูกจับ โยนในถ้ำสิงโตถึงกระนั้น ดาเนียลเองก็ ไม่หยุดอธิษฐานให้เราอ่านพระธรรมดาเนียลด้วยกันนะครับ จบแล้วใช่ไหมครับ สไลด์ต่อไปนะฮะถึงข้อยี่สิบสองเลยนะครับ ฮะ อาเมน โอ้โหอ่านพระคัมภีร์ จบเลย พี่น้องครับ พระเจ้าจะได้รับเกียรติกับผู้ที่รู้จักพระเจ้าผู้ที่ใส่ใจในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าว่าเมื่อเขาอธิษฐานวิงวอนพระเจ้าจะทำการของพระเจ้าได้ พระเจ้ากำลังมองหาอย่างที่อาจารย์เปาโลบอกว่าพระองค์บอกว่า จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง เมื่อเรากำลังเผชิญปัญหาครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับลูกเราต้องอธิษฐาน วิงวอนต่อพระเจ้า เจาะจงกับพระเจ้าเมื่อความสัมพันธ์ของเรากับภรรยาหรือสามีของเราไม่ดีอย่าปล่อยทิ้งไว้อย่าปล่อยให้พระเจ้าแล้วแต่พระองค์เราต้องไปไหนครับ ต้องอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าทูลต่อพระเจ้าว่าเรากำลังมีปัญหาอยู่พระเจ้าต้องช่วยไม่ช่วยเราตายแน่ๆไม่ช่วยครอบครัวเราแตกแน่ๆเพราะอะไรเพราะเวลามารกำลังเข้ามาแทรกแซงในปัญหาในครอบครัวของเรา ถ้าเราปล่อยไปโอ้โหเข้าทางโจรเราเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณถ้าเราปล่อยไปเราไม่อธิษฐานวิงวอนมารก็ใช้โอกาสนั้นที่จะทำลายครอบครัวของเราที่จะทำลายชีวิตของเราและทำให้เราเป็นไงครับล้มเหลว แล้วมารก็บอกว่าโอ้เห็นไหมพระเจ้าที่เจ้าเชื่อไม่ได้ยิ่งใหญ่เลย แต่ถ้าเรารู้ว่าโอ้มารกำลังโจมตีมารกำลังลุกมารกำลังเอาปัญหาครอบครัวมาถึงเราเราคุกเข่าต่อพระเจ้าจัดเวลากับพระเจ้าปัญหากำลังขึ้นวิงวอนร้องไห้พระเจ้าเมตตาลูก พระองค์เจ้าข้า พระองค์ ทำพิธีแต่งงานต่อหน้าพระองค์อย่าให้มารมาทำให้มันแตกแยกฉะนั้นเราต้องเป็นนักอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า มีครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ได้อธิษฐานวิงวอนเผื่อคุณพ่อของผม ผมจัดเวลานะครับประมาณ บ่าย เที่ยงครึ่ง ถึงบ่ายโมงก่อนทำงานผมจะต้องใช้สามสิบนาทีเพื่ออธิษฐานให้คุณพ่อเลิกจากการติดเหล้า นะครับแล้วก็อธิษฐานเพื่อให้คุณพ่อนั้นจะเลิกจากการติดเหล้าก็ต้องรู้จักกับ พระเจ้าถึงจะเลิกได้ นะครับอธิษฐานนะครับโอ้ร้องไห้กับพระเจ้าทุกสามสิบนาทีอธิษฐานมีวันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมันเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ต่อเฉพาะพระเจ้าเวลานี้พระเจ้าต้องฟังเรานะ พระเจ้าช่วยพ่อผมด้วยพ่อผมเป็นทาสเหล้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าเขากินแต่เหล้าเหล้าทำลายชีวิตของเขาเขาเตะเมียพระองค์เจ้าเขาตีลูกพระองค์เจ้าข้าเมตตา น้ำตาน้ำตาหมดไปสี่ห้าขวดเมื่อร้องไห้กับพระเจ้า วิงวอนกับพระเจ้ามันช่างมีความสุขมากต่อพระพักตร์พระเจ้าสี่ปีคุณพ่อเปิดใจรับเชื่อพระเจ้า คุณพ่อติดเหล้านะครับนะครับเป็นเขาเรียกท่านดูแลสองตำบลเป็นแพทย์ประจำตำบลดูแลสองตำบลนะหลังจากที่ท่านพบพระเจ้าเปิดบ้านนำเด็กมาหาพระเยซูมีคนไปสอนนะครับคุณพ่อผม พบพระเจ้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้ เป็น ข้าราชการดีเด่นแผ่นดินธรรมแผ่นดินไปอบรมสอนคนว่าทำยังไงจะเลิกเหล้าได้ ชีวิตจะดีครอบครัวจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราเลิก เลิกกินเหล้าโอ้โหขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราตั้งใจกับพระเจ้าเราอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าไม่ช้าเกินไปในเวลาของพระเจ้าพระองค์จะตอบเราฮาเลลูยา บอกคนข้างๆว่าจงอธิษฐานวิงวอนเถิด เอเมนแล้วพระเจ้าจะทำสิ่งที่เกินความเข้าใจของเราแล้วพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเราแล้วพระเจ้าจะเห็นว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และทรงพระชนอยู่แล้วพระองค์ทรงเป็นผู้ออกแบบโลกนี้พระองค์ออกแบบชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ในใจความหลักที่สองนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเราจะทำสงครามฝ่ายวิญญาณไม่เพียงแต่ว่าเราอธิษฐานวิงวอนเท่านั้นอย่างที่สองก็คือว่าอาจารย์เปาโลว่าจงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ผมก็จะ พูดกับพี่น้องเสมอว่าถ้าอะไรที่ผมไม่มีประสบการณ์แล้วผมจะมาสอนพี่น้องก็เท่ากับผม พูดมุสาคุณยังไม่มีประสบการณ์แล้วจะมาสอนคนอื่นแล้วก็จะไม่ให้คนอื่นทำตามโอ้โหสั่งคนอื่นทำตัวเองไม่ทำอย่างนี้ ไม่ใช่ ผมนะครับประดับผมบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ให้ประสบการณ์กับผมผมไม่สอนในสิ่งที่พระเจ้าไม่ให้กับผมเพราะว่าสิ่งที่ผมสอนมันเป็นสิ่งที่เวอร์วังเกินไป แต่ผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อเตรียมเทศนาพี่น้องเตรียมเอเฟซัสจบเข้ายุทธภัณฑ์เสร็จแล้วพระเจ้าทรงเมตตากับผมว่าประดับต้องเทศให้จบเอเฟซัสจบพระเจ้าก็ให้ภาษาพระวิญญาณกับผมโอ้อัศจรรย์มากช่างมีความสุขมากๆเลยนะครับมีภาษาฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นพูดเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้ว่าหลายครั้งพูดไปไม่เข้าใจความหมายนะแต่มันเป็นความสุขลึกๆในใจของเรา มันเป็นการพัฒนาประสบการณ์ในฝ่ายวิญญาณในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกนะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเราทุกข์ใจเราอธิษฐานไม่เป็นคำพระวิญญาณทรงอธิษฐานเพื่อ เพื่อเรา บางทีเราเจอปัญหาหนักเจออุปสรรคเราไม่รู้จะหาคำใดมาอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าลูก ไปต่อไม่ได้แล้ว ลูกไม่ไหวแล้ว ลูกมาเจอทางตันแล้ว ภาษามนุษย์ก็พูดในอัดอั้นตันใจไม่ได้ขอพระเจ้าเถิด อาจจะเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังจะให้เรามีประสบการณ์ในฝ่ายวิญญาณพระเจ้า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดในใจเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอแทนเราฮาเลลูยาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะพูดภาษา ที่พระบิดาเข้าใจแล้วก็จะเป็นการอธิษฐานโดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่านี่คือขั้นสุดยอดของการเป็นคริสเตียน บทสุดท้ายของเอเฟซัสอาจารย์เปาโล ยุทธภัณฑ์นั้นดีแล้วแต่ถ้าเราอธิษฐานโดยพระวิญญาณทุกเวลานะครับพระเจ้าก็จะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราบางทีเราคาดไม่ถึงฮาเลลูยา ผมขอบคุณพระเจ้า นะครับ เพราะว่าโดยคำอธิษฐาน พระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาให้ผมเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีที่ผ่านมานะครับ ก็ ไปเยี่ยมคุณแม่ คุณแม่นี่ก็นอนไม่หลับมาสามวันนอนที่โรงพยาบาลผมก็ขับรถจากแปดริ้วนะครับ ไปที่ศรีสะเกษนะครับก็ไปถึงโรงพยาบาลประมาณสักสี่ทุ่ม ไปส่งลูกชายแล้วก็ ถึงบ้านแล้วก็กลับมาเยี่ยม คุณแม่ประมาณสี่ทุ่ม ตอนนั้น คุณแม่ขอบตาเนี่ยดำเลยนะครับ ไม่ได้นอนมาสามวันแล้ว แล้วก็เริ่มบางครั้งเพ้อเหมือนมีวิญญาณมา มาอยู่ในห้องของเขานะครับอยู่ประมาณสักหกเจ็ดคนในห้องรวมนะ เมื่อผมไปถึงผมก็ แม่ไม่ได้นอน ก็หนักพอสมควร ผมก็ยืนอธิษฐาน หนึ่งชั่วโมงนะครับคนป่วยหลายคนก็มองผมอยู่ผมอธิษฐาน ยืนมองอธิษฐานหนึ่งชั่วโมงจับเวลาด้วย นะ ขณะอธิษฐานนะก็ถามพระเจ้าว่าผมจะอธิษฐานยังไงล่ะ เพราะสัมผัสได้ว่าแม่เนี่ยเชื่อพระเจ้ามา สามครั้งแล้วแต่เชื่อแต่ เชื่อแต่ปาก ใจนะไม่เอาพระเจ้าใจนั้นมีผีฟ้าอยู่ เมื่อผมสัมผัสอย่างนั้นก็มีวิญญาณมันมามันจะมาเอาชีวิตของเขาบอกว่ามันจะมาเอาชีวิตของเขาแล้วเขากลัวมาก มันมาเอาหลายมันจะมาเอาชีวิตของเขานะครับขณะที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นผมว่าผมก็ฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าทำในใจว่า อธิษฐาน ในสิทธิอำนาจของคุณที่เคยอยู่ในท้องผู้หญิงคนนี้สิ ในฐานะที่คุณเคยอยู่ในท้องอยู่ในท้องผู้หญิงคนนี้ใช้สิทธิอำนาจของการเป็นลูก โอ้ผมบอกรู้แล้วขอบคุณพระเจ้า ผมขออธิษฐานในนามไอ้ฝีฟ้าในห้องนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์ไม่ส่วนเราขอสั่งเจ้าในนามพระเยซูเจ้าจงออกไปจากห้องนี้ให้แม่ฉันได้หลับเดี๋ยวนี้นะครับ คนป่วยก็ มองอยู่คนที่เฝ้าคนป่วยก็มองดูอยู่นะครับ เขาไม่ได้หลับมาสามวันแล้ว นะครับก็สร้างปัญหาให้กับ กับคนในแล้วก็ไอใช่ไหมอ่ะอ่ะคนอื่นจะนอนถึงเวลานอนก็มันพยาบาลนี้ด่าท่านแย่เลย พยาบาลนี้ไม่รักแม่ผมเลยเพราะแม่ผมไม่นอนคนอื่นถึงเวลานอนเขานอน ผมไปเขาโอ้เขาบอก เขาไม่ชอบแม่ผมเลยพยาบาล แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่ออธิษฐานเสร็จ อาเมนเสร็จ หลับครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าหลับแค่ ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีเพราะอะไรไหมเที่ยงคืนแล้วนะลูกชายคนที่สี่ไม่รู้จะมาทำไม มาเยี่ยมแม่เที่ยงคืน ผมกำลังลงไปกินข้าวนะครับกลับขึ้นมาพอดีเจอกันที่ลิฟต์อ้าวมาทำไมแม่เพิ่งหลับไปยี่สิบนาทีอ้าวไม่รู้ฉันเพิ่งมาเยี่ยมมาบอก โอ้โห มารมันก็ใช้สารพัดจะว่ามารไม่ใช่เขาเขารักแม่เขาเนาะ เขามาเยี่ยมแม่เขา เขาว่างตอนเที่ยงคืนเนาะ ก็ต้องให้โอกาสเขานะ จะบอกว่าห้ามเยี่ยมก็ไม่ได้แม่หลับแล้วก็ไม่ได้เขาอุตส่าห์มาไกลแต่ขอบคุณพระเจ้า ผมขึ้นไปหาแม่ แม่เป็นยังไงบ้างโอ้แม่ยิ้มแย้มแจ่มใสหลับไปห้าชั่วโมงทีนี้ ตื่นมาคุณหมอว่าเช้านี้โอ้คุณหมอว่าออกไปเลยยายพูนออกไปจากโรงพยาบาลเลยฮาเลลูยา จริงครับ เท่านั้นไม่พอเพราะว่าคนกำลังมองดูผมอธิษฐานอยู่คนที่เฝ้าคนป่วยอยู่นั้นเขาบอกว่ายายไม่เคยหลับเลย เลยอธิษฐานเพื่อคนป่วยและคนที่เฝ้าป่วยขอรับพระเยซูหน่อยต้องมีพระเจ้าในโลกใบนี้แน่ๆเลยเขาบอก เจ้าของดวงอาทิตย์ต้องเป็นพระเจ้านำรับเชื่อไปอีกสองชีวิตฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราขอต่อพระเจ้าเมื่อเราดำเนินกับพระเจ้าอาจารย์เปาโลไม่ได้พูดมั่วหรอกให้เราขอโดยพระวิญญาณทุกเวลามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ มันเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาชีวิตจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราสวมยุทธภัณฑ์เป็นทหารเป็นนักรบแล้วเราอย่าตั้งรับอย่างเดียวมารมาเฮ้ยฟันฟันไม่ได้เราต้องอธิษฐาน วิงวอนโอ้พระเจ้าขออวยพรเหนือชุมชนสุภาพงษ์พระเจ้าขออวยพรครอบครัวของผม ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของผม ฮาเลลูยา เราสามารถที่จะขอ กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้บางครั้ง เราไม่สามารถสรรหาคำพูดนั้นแต่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ช่วยขอ แทนเราฮาเลลูยา อาเมน นะครับ ให้เราเรียนรู้ที่จะขอโดยพระวิญญาณทุกเวลาใจความหลักที่สามสิ่งที่สามจงที่สามที่อาจารย์เปาโลบอกว่าจงระวังตัวด้วย ความเพียร ทุกอย่างด้วยนะ เปาโลรู้ว่าศัตรูของท่านคืออะไรครับ เทพศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศมันจ้องจะทำลายเรานะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดศัตรูตัวฉกาจที่เราควรจะเอาชนะศัตรูเบอร์หนึ่งไม่ใช่วิญญาณชั่วนะครับอาจารย์ว่าศัตรูเบอร์หนึ่งคือ ข้าพเจ้า การที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็รู้ว่าตัวเราเองนี่แหละเนื้อหนังของเรานี่แหละที่เป็นศัตรูกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตัวเรานี่แหละที่จะทำให้เราไม่ก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณตัวเรานี่แหละที่ไม่อยาก สวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า การรบฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เรื่องสนุก มันเป็นเรื่องท้าทายเรากำลัง ทำสงครามฝ่ายวิญญาณเรากำลังต่อสู้กับศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ มันไม่สนุก แต่พระเจ้าให้เราเป็นทหารของพระองค์พระเจ้าหนุนใจเราพระเจ้าสอนเราว่าเราจะต้องทำสงครามฝ่ายวิญญาณฉะนั้นเราขอพระเจ้าช่วยเหลือเราเราเมื่อเราอธิษฐานมากขึ้นพี่น้องครับเราจะเริ่มกำลาบเนื้อหนังของเราได้อาเมน เราจะเริ่มรู้ว่าโอ้ยพูดอย่างนี้พระเจ้า ไม่ชอบโอ้ยทำอย่างนี้พระเจ้า ไม่ชอบเราจะเริ่มรู้เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าโอ้ทำอย่างนี้พระเจ้า พอพระทัย นะครับเมื่อเราทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าไม่หวงสิ่งดีไว้สำหรับเราทั้งหลายเมื่อเราทำให้พระเจ้ายิ้มให้พระเจ้าพระเจ้าจะเทพรอย่างมากมายกับเราอาเมน เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระพรฮาเลลูยาพี่น้องที่รักครับฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดก็คือว่าการที่เราจะเพียรพยายามก็คือว่าการปฏิบัติจริงๆการลงมือปฏิบัติ เรามีความรู้มากมายแล้วเหลืออย่างเดียวเหลือแค่การลงมือทำ ถ้าเราลองลงมือทำแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นจริงอย่างที่พระเจ้าพูดหรือเปล่า เราจะได้บอกว่าโอ๊ยทำแล้วพระเจ้ามันไม่เกิดผล เราจะได้บอกพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาเราเราจะต้องลงมือทำพระคำของพระเจ้าขออีกข้อหนึ่งได้ไหมครับ ยากอบบทที่สองข้อที่ยี่สิบหก ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบหกนะครับเราอ่านพร้อมๆกันเนาะข้อนี้นะครับ อาเมน นะครับยากอบบอกว่าถ้าเรามีความเชื่อเราต้องประพฤติเมื่อเราประพฤติเราเชื่อฟังนะครับเพื่อพระเจ้าจะสามารถทำการของพระองค์พี่น้องที่รักครับเรากำลังอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณนะครับเราอยากจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยให้พระเจ้ายิ้มกับชีวิตของเรานะครับให้เราที่จะเป็นนักอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างและให้เราเป็นเรียนรู้ที่จะ พัฒนาชีวิตของเราอธิษฐานขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา แล้วก็ให้เราระมัดระวัง ในการ ระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่างด้วย นะครับแล้ว พระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ได้ ขอพี่น้องยืนขึ้นนะครับขอ นักดนตรี